เดี๋ยวพี่ไปดูนมหนูกันนะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าไอ้แก๊งปลายแถว
เอ็กอย่าบังประตูเอ็กไม่เกี่ยว
อันนี้มีกระเป๋าคาดด้วยเหรอ
ใช่ลองล้วงเข้าไปดิ
ว้าย
ไม่ได้ยินอ่ะ พี่เดือดเต้นทุเรศมากเลยอ่ะ
พี่อย่าพูดอย่างนั้นดิเขาเสียใจ
ขอศาสตร์ไอ้เหี้ย
ไหนอะ
คิ้วเหรอเออว่ะเดี๋ยวเขาบอกกูไม่มีคิ้วมึง คิ้วใช่ป่ะคนดูคิ้วป่ะ ไหนวะคิ้ว ไหนคิ้วไหนวะ แต่กางเกงรองเท้า
คนไหนตอตติ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
แค่ตู่
ฮัลโหลครับ
เจปีนี่แค่ตู่วะ
ตอตติมากับนายกเจม
ติดต่อเรื่องอะไรอ่ะ
เขามากับนายก ไม่รู้เรื่อง
ไอ้ตาปากเหม็นฟันเหลืองไข่ดำรักแร้เน่ามาต่อยกูทีดีกูชื่อนัดอยากโดนต่อยวะ
เหมือนจะมา reskin มั้ง
28เหรอ
เพราะว่าเหมือนโดน
สู้ๆครับพี่ชายเป็นกำลังใจให้ครับ
เสียดแม่หล่อป้าตาแดง ตา26เหรอ ไม่ใช่
สภานี่มาทำอะไรกันเต็ม เคลียร์ดิ
เออมันแค่กระตุกเลย
เต้นแหลมครับ
เสียแม่กูแม่งวัยรุ่น31จัดอะไอ้เหี้ย อุ้ย นมเห็นนม ถอยหลังมั้งตัวมันเกสสวยถอยหลังดูหน่อย
ตัวไหน
ถอยหลังอีก
ตัวเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อีก
ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ถอยหลังอีก ทีละอันนี่จะถอยอย่างนั้น
พี่มาลีเคลียร์กับไอ้ชายสายบุรียังครับจากเด็กอำเภอข้างๆไอ้ชายสายบุรี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชุดโกโกวา
ได้ครับไอ้ชายสายบุรีกฤตินยังครับ
พี่ต๊อดเขาคือใครอ่ะ
มันเป็นชุดแบบไหนอ่ะ
แฟนพี่เหรอ
อะไรนะครับ
ชุดไหนอ่ะที่ต๊อดบอกว่าต๊อดชอบอ่ะ
ชุดอันไหนก็ชอบหมดนะครับถ้าแต่ง
ทำไม่รู้อ่ะ ชุดไหนอ่ะ
เอ้าสวัสดีครับคุณเพลงอัน
อันเพลง
อ๋อ
ถึงหรือเปล่า
คิดถึงครับ
พี่ตอดเขาเยอะ
อันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรครับผม
มานี่ครับมา reskin ครับเพราะว่าผมกำลังเปลี่ยนอยู่ reskin อยู่คุณชื่อเมลอนเขามากดอุ้มผมมันหายไงครับ ผมบอกนายกไปแล้วครับแก้แล้วครับ
โอเคครับ
อ่ะฮัลโหลครับเรื่อง ฮัลโหลครับเรื่องสูตรนี่ลงไปยังครับ
ลงให้เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูที่ร้านค้าได้เลยครับ แล้วก็กางเกงเป็นกางเกงเจาะแล้วมีเข็มขัดแล้วนะครับ
อ่ะขอบคุณครับ เลขอะไรอ่ะรู้ดูได้ปะ
น่าจะอยู่ใกล้ๆกับชุดสภาครับ น่าจะประมาณ27 28มั้งครับ เสื้อนะ
แล้วแก๊งหญิงล้วนอีกแก๊งอ่ะ
เหมือนคนมีพยา
แก๊งหญิงล้วนอีกแก๊งคือแก๊งไหนครับ ยังไม่เห็นมีขึ้นเลยนะ
มีแล้วนะครับ เมื่อวานอ่ะ
เนี่ยครับ
เฮียเห็บหมัดบอกนะครับ
ไม่มีแก๊งหญิงล้วนนะครับ มีแต่แก๊งชายหญิงนะตอนเนี้ย
แล้วแก๊งตามแก๊งเอสโซให้หน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าผมจะขอคุยกับเขาขอเลื่อนนะครับ เพราะว่ามันจะยังไม่ได้คุยครับ ว่าจะมาคุยวันเนี้ย ความจริงมันจะสองสอง
สายสี่สายสี่ไม่ใช่
สายสี่
เออสายสี่กับเอสโซหรือเปล่า เอามาบอกเลยก็ได้ครับเขาจะได้รู้ทีเดียวเดี๋ยวเขามาโนคิดของเขาเองว่าเขาไม่รู้เรื่อง
คือตอนเนี้ยคือของสองแก๊งนั้นนะเขารู้แล้วครับว่า
อ๋อ
สายสี่ตีกับ เสียไม่ได้อะครับ จะเรียกทางสายสี่มาให้ฮะ คุณปุ๊ครับเรียนเชิญสายสี่ที่สภานะครับ แก๊งเสียไม่ได้เขาจะขอคุยด้วยครับ
พี่ไป หาเห็บหมัดหน่อยพี่มาลี
เดี๋ยวเห็บหมัดมันก็มา ไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวเห็บหมัดมันก็มา
เมื่อวานเห็นรถพ่วง 22 ล้อเข้าไปยูทรินในช่องคลอดแม่แหม่ม
อุ้ยสวยจังป้า
อุ้ยตอนโคตรแรงเลย
หยอกครับหยอกครับ วันนี้พี่สุดก็มานะ
ค่ะ ข้าว จัดการหน่อย พี่เจมส์เมื่อไหร่
สวยจุง
เรียบร้อย
อันนี้มีกระเป๋าคาดด้วยเหรอ
ใช่ ลองล้วงเข้าไปดิ
ว้าย
โอ้โห
กระเป๋าโดราเอมอนนะ
ใช่เหรอมีของพิเศษเปล่า
ใช่ มีประตูไปที่ไหนก็ได้
ใครเพิ่งเอาขี้เบาพามาสภาวะเนี่ย
มันเหมือนขี้เมาอ่ะ
ที่เมา
เอารายการเลย
เฮ้ยมึงล็อกมือแล้วพา
ว้า
บาสวาตาติครับ ชิปเอส
ไม่ทัน
อ่ะไปเอาเขาไปยืนเต้นตรงนู้นอะตรงกลางกันอะตรงกลางบันไดอะ
คุณหมัดมายังครับ เพื่อนผมอะ
เฮียบัตรผมยังไม่เจอเลยครับผม
เห็บยังไม่ตื่นฮะ
เฮมอามาด พี่เฮม
เออเปลี่ยนชุดครั้งหนึงมันเสียเท่าไหร่อะครับ
1,000ครับ1,000ครับ ข้าวเอานายกเขาไปยืนเต้นตรงกลางนู่นอะตรงกลางบันไดอะ
เจมมาแล้ว
อ๋อกลางบันได เอาไอ้แก่ไอ้ลุง
น่าจะพามาแล้วเจม
อ่ะเรียกเขามาเรียกตัวแทนมาหนึ่งคน
ซื้อข้าวที่ไหนอ่ะ
แล้ว
ซื้อข้าวเหรอเดี๋ยว
ซื้อ
สภามีขาย
สภามีขายค่ะ
มีครับ
อ๋อ เท่าไหร่คะ
1,400ครับ
1,400ค่ะ
เอามา
โอ้มีชุดจุดใจปะครับ2 แถม 1อะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะ
แต่ถ้าจะเป็นสมาชิกในสภา
พี่สนใจมาสร้างประเทศกับผมไหมครับ
1,400
เรื่องสร้างประเทศพี่ยังไม่ได้คิดเลยว่ะน้อง ไม่เคยคิดอยู่แต่ว่า
เมื่อกี้ออกไปเรียกตัวแทนของเอสโซกับปุ๊มา
นี่ไอ้เปียกมาปุ๊บมันแอคใส่กูเลยเด้อมึงเคยดูเด้อไอ้เหี้ยเปียกมาแอคใส่กูจัดเลยเคยดูมึงพนันกับกูป่ะ
ให้ไปแล้วนะคะได้ไหมอ่ะ
แล้วพี่ต่อไปอ่ะ
ใครเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรวะดูดิมันเลี้ยงไงอ่ะโอ้ยเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
น่ารักเนาะ
ให้ตอนไปแล้วเหรอ
ใช่
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เขาหิวข้าวเปล่า
ไม่หิวครับหิวอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวเป็นน้ำอ่ะ
เข้าไปไปหา
อ๋อแคปซูลคือข้าวเหรอ
ใช่ครับ
เธอเขาฝากดูแลน้องข้าว
ฉันยังไม่เข้าใจเลย
ครับ
เธอว่าสร้างแก๊งนี่เขาให้ที่ตัวเขานี่คือให้ใส่ตู้เลย
ใส่ตู้เลยใส่ตู้เลย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เล่นไหมอ่ะ
เรียกเข้ามาเลยเรียกเข้ามาเลย
เล่นอยู่แก๊งด้วยกันปะหรือจะมาเล่นแก๊งด้วยกันเอง
โอเค
อยู่แก๊งด้วยกันไหม
ไม่มีเวลามานี่อะสิ เพราะว่าซัมต้องตามหาเงินส่ง
อันนี้มาติดต่ออะไรครับ
อ๋อได้
ขอซื้อแคปซูลนะครับ
ครับด้านในเลยฮะ
ฮัลโหลพี่ชายครับ พี่ชาย ขอกระตุกจอนหน่อยได้ปะ
อะไรนะครับ
อยากกระตุกจอนนะครับข้างบนหัว
อ๋อ
หรือว่ากระตุกหนวดก็ได้ไหมครับพี่หยอกหยอกหยอกครับ
ครับ
เดี๋ยวไปใส่สูตรนะครับ
ต้องติดไว้ไปเปลี่ยนสูตรก่อนครับ
พอดีว่ารอคุยทีเดียวเฮ้ยสวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาโอเคเนี่ยฮะ
ครับสวัสดีครับ
คุณแอบเนี่ยเนี่ยคุณตอเขาจะคุยด้วยอ่ะ
ครับ
อะไรครับคุยกันเลยครับสองคน
ก็สภาเขาแจ้งแล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ยเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าไอ้คนอีกแก๊งหนึ่งอะครับเอส
กูแก๊งโดนใบทั้งแก๊งพาสาวไปอ่างเล่นกาม555
เขาตีอีกแก๊งหนึ่งครับเขาไม่ให้2-2อะครับ ดูมันจะมั่วเกินไปหรือเปล่า แต่คุณไม่ต้องห่วงครับคุณได้เจอผมแน่ครับ
1-1ก็ได้ครับ เพราะว่าอีกแก๊งหนึ่งตกลงแล้วอะผมตกลงกับเขาแล้ว
แก๊งปั๊มน้ำมันนะฮะใช่ไหม
แก๊งปิติอะปิติ
อ๋อโอเคครับ ไอ้เปียก
เพราะว่าแก๊งปั๊มน้ำมันอะรู้เถอะ
ปล่อยเขาไปเถอะครับ
เอามันไม่ใช่ปั๊มน้ำมันตรงไหนครับเอสโซอะไรอะชื่อย่อไงครับ ผมพูดชื่อแก๊งอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะครับ
ลองพูดแบบเจ้ามันเขาได้ยินได้เนี่ยมึงเอามา
ก็เดี๋ยวจบกับนั่นเมื่อไหร่ผมก็คุณต่อได้ครับไม่ต้องกลัว
พี่มาลีครับวันนี้วันเกิด
อ่ะมันไม่มี cooldown เหรอครับ
ให้หน่อยครับผมชื่อเวฟครับ
ปากดีครับมันเอาต่อได้อยู่แล้วครับ
cooldown 2วัน
ไม่เกี่ยวนะครับ
หรือแก๊งคุณไหวกับเอสโซไม่ล่ะหรือไงอะถ้าไม่ไหวก็เอากับผมก่อนก็ได้ คุณน่าจะไม่ไหวกับเอสโซหรอก
ผม
สลับคู่ได้นะครับ สมมติไม่อยากเอากับเอสโซถ้าไม่ไหวก็
ผมคนที่โดเรื่องสร้างประเทศนะครับ ขออนุญาตทักเฟ
รู้แล้วว่าคุณไม่ไหว
ซ
ครับได้ครับได้น้องได้ ก็ผมดูแล้วอะครับ น่าจะทีละแก๊งดีกว่าครับ แก๊งปั๊มน้ำมันก่อนก็ได้ครับ หรือแก๊งไอNTR กอฟก็ได้ครับ
แล้วไอ้กรมเช่าเข้ามานี่ก็ อันนี้กรมเช่าเข้ามาใช่ไหม
กรมไหนครับ
น่าจะมั้ง
อ๋อไอ้กรมลูกสีนี่
ทำตัวเป็นใหญ่ไงแต่สูตรยังเช่าอยู่อ่ะเข้าใจปะ
อันนี้ถ้าไม่ถ้าผม อันนี้ผมไม่ได้ด่าไม่ได้นะนึกว่าจะไปงานแต่งกันไหนเนี่ยสูตรขาวเนี่ยครับ
อันนี้คือไปอันนี้ไปเต้นบีบอยป่ะครับเนี่ย
เลิกบัฟคุยให้จบ
ก็
ขอสาระครับ ขอเนื้อไม่ขอน้ำครับ
เย้ขอสาระเขาเนี่ยก็ผมก็บอกว่าเอาแก๊งไหนก่อนก็ได้ครับ คนไหนที่ว่าตึงแก๊งไหนอะแก๊งเราอะสองคนอะ
สายสี่แหละเพราะว่าทูเทอร์เขามีต่ออยู่ละใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นก็
วันคนเดียวแล้วล่ะ
เป็น สายสี่กับ SMD นะ โอเคไหม
ครับ
งั้นสายสี่ของพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญคนมีของอ่ะไปตรงตู้เซฟสภาตรงนู้นนะฮะแล้วก็ไอ้ฟิล์มเดี๋ยวไปเอาแหวนเข้าตู้ด้วย
ขอถามอะไรได้ไหมครับ อันนี้แก๊งเสียไม่ได้นี่มีแหวนกันครบแล้วเหรอครับ
เชิญเลยครับ
อะไรครับ ยังครับ
อ๋อ
ถามทำไมเหรอครับ
ก็ถามเฉยๆครับก็สงสัยว่าทำไมมีของกันครบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้าก็ฟาร์มไงครับเมื่อวานก็ไปตี
ต้องหรอครับเมื่อวานเห็นออกกันหมดเลยนี่
ออกตัวไหนครับ ก็มีแค่
แหนมเดี๋ยวตามเลยฮะ
ก็มีแค่บัตรนะ
รูเทอร์เดี๋ยวพี่ไปดูนมหนูกันนะ
ไอ้แก๊งปลายแถว
เอ็กอย่าบังประตูเอ็กอย่าบังประตู
<laughs> ได้ไอ้ยี่นี่ได้เยี่ยบอกกูดูนมหนูไอ้สัตว์
ของเสียไม่ได้พร้อมหรือยังฮะ
ยังครับยังมันต้องขึ้นบัตรอยู่ ขึ้นบัตรไอ้ story ครับแหวนแก๊งอะ
ครับก็งั้นก็ข้อตกลงเดิมวันที่ 24 นะครับ
ครับครับไม่23ไม่24กับ23นี่แหละครับ อาจจะเร็วหน่อยเพราะว่าแบบไม่อยากให้เขารอนานอะไร
แล้วก็หลังจากนี้ผมขอเตือนหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าคุณยังปะทะคารมกันอย่างนี้ หรือว่าแหลมกันอย่างนี้ ผมจะถือว่าเริ่ม story ทันทีนะ โอเคไหม
โอเคครับโอเค
คุณมีแหวนแค่5คนก็เล่นได้แค่5คนนะ ผมบอกไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าเขามีครบ20 วงแล้วนะ นั่นแหละครับก็เป็นแก๊งที่ตามมาแล้วไปหาเรื่องเขาก็ต้องตามเนื้อเรื่องนะครับ ตามเนื้อผ้าเลยนะ
ครับ
ครับผม มีอะไรสอบถามอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วครับ
โอเคครับผมเชิญครับ แล้วก็เดี๋ยวสายสี่เดี๋ยวเชิญตรงนู้นนะครับ
ได้ครับ
ไปฟิล์มไป
เดี๋ยวให้มาคุยกันก่อนก็ได้ว่าเล่นกันไปไหนเพราะว่าเนี่ยมันถามมาถามโดอยู่ไอแหนมอ่ะมาดูก่อน
เดี๋ยวให้เนี่ยมันเอาแหวนไปส่งก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใคร
เอ็กเอ็กไปคุยกับนู่นหน่อย
ว่า
โอเค สายสี่สายสี่เขาบอกว่าไม่วันที่23ก็24เนี่ยของตอสเนี่ยตอสบอกว่าไม่วันที่23ก็24
ใช่ครับ ผมจะทำให้มันเร็วที่สุดครับ
อ๋อครับ มันก็ดูประสิทธิภาพด้วยเนาะครับ ว่าเร็วได้ขนาดไหน
แล้วก็หลังจากนี้
ได้ครับ
ผมเตือนคุณตอตติแล้วนะว่า ถ้าสมมติว่าหลังจากนี้คุณแหนม ถ้าสมมติว่าคุณตอตติเขาแก๊งเขาเนี่ยมีการแหลมมาหรือมีการอะไรมาเนี่ย หลังจากนี้ถ้าเขามีแหวน5วง ก็เปิดกันได้เลยนะ
เอาแล้วหลักฐาน
เพราะว่าผมจะเตือนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ถ้าสมมติว่าผมยังไม่ได้แหลมแล้วเขาอยากเล่น story เขามโนมาเองอ่ะ
ตีก่อนนะ
ก็ต้องมีหลักฐานเช่นกันครับ อย่างเช่นภาพถ่ายจากโทรศัพท์อะครับ
ได้ครับได้ครับ
เอาเป็นว่าเอาเป็นผมว่า
มานี่มานี่
เดี๋ยวผมถ้าสมมติคนตัวไหนผมมีปัญหาแล้วมันอยู่ในรายชื่อเสียไม่ได้เดี๋ยวผมเอามาสภาดีกว่าครับ ตัวไหนที่มันด่าผม
ไอ้เงี้ยผมอธิบายก่อนนะ คือตามของที่เนี่ยฮะ ผมพูดเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีแก๊งไหนแก๊งหนึ่งอ่ะแหลมไปด่าอีกแก๊งหนึ่งทั้งที่มี story อยู่อะมันโดนซ้อนนะครับ ผมพูดเลยนะ ไม่ว่าจะด้วยคำพูดที่แบบ
พี่มาลีให้แอดมินแบนพวกเรื้อนทีครับมันด่าซัมเมอร์เพราะแค่อิจฉา
ไม่หมายถึงว่าตอนที่เริ่มเล่นอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปด่าเขาคนดูโตกันแล้วพี่ขอ
แชทเรื้อนชิบหายฟลัดหาพ่องหรอ
เอออย่า
เล่นอยู่กับแก๊งนี้แล้วยังไปแซะแก๊งอื่นอีกก็คือโดนนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวด้วยนะ ไม่ใช่แบบเล่นแล้วแซะไปเรื่อยก็ต้องโดนนะ
แก๊งแซะไม่ใช่เหรอ SMD อ่ะผมเห็นแซะแก๊งเลยอะ
ก็หลังจากนี้ไงฮะ หลังจากนี้ก็หลังจากนี้ไง
แซะอะไรครับ เออยังไม่ได้แซะเลยนะ
เขาไม่รู้เขาน่าจะห้ามตัวเองไม่ได้มั้งครับ ไม่เป็นไรหรอก
ไหนเห็นปะเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม
อะไร
เธอก็เหมือนกันรูเทอร์ก็เหมือนกันอันนี้
ผมมาคุยกับเขาไง
เบาทั้งคู่เบา
ยังไม่ ยังไม่ได้เสนอให้พูดอ่ะ อันนี้แบบให้เกียรติหน่อย
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ทั้งคู่เลยนะทั้งถามไปถ้ารูเทอร์เปิดเหมือนกันแต่ถ้ารูเทอร์เปิดอ่ะจะมีบทลงโทษอยู่ละ
ครับผมไอ้แหนมแหนมมานี่ดิแหนม
เรียบดีเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับครับเพราะเวลาเขาจะออก
ไม่อย่างนั้นมันจะมั่ว
เขาจะออกเขาพอผมออกไปเนี่ยเขาชอบแซะผม3-4 ครั้งแล้วครับแต่ว่ามันเป็นแค่เสียงผมไม่ได้ถ่ายภาพไว้ไง
ไม่เดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมคุยไปแล้วไงคือถ้ามันมีปัญหาอย่างนี้อีกอ่ะเดี๋ยวผมจะเรียกมาคุยเรื่อยๆแหละ ส่วนตัวเราก็เหมือนกันครับ ก็คือหมายถึงว่าส่วนน้องๆในพวกเราอ่ะเราก็ต้องคุมให้ได้
เขาบอกว่าเขาตอนนั้นเขาพูดอะไรข้างหน้านี่แหละครับว่าอะไรนะ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ครับผม แล้วบอกว่าอย่าเปิดหน้าปั๊มว่ะอย่าเปิดหน้าปั๊มหน้าปั๊มน้ำมันเลยป่ะอย่างเงี้ยครับ แล้วเลยอยู่ข้างๆผมมาครับ
แต่เหตุการณ์อย่างนั้นมันก็มีเราก็
ทำทรงตัวเต็งโคราชแต่พอเขามาหน้าบ้านบอกไม่เอาครับพี
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครแซะใครก่อนอะแต่พอถึงเวลาจริงๆอะผมก็ต้องวัดจาก
ครับ
่
การกระทำของพวกคุณอะ
ผม ใช่ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมจะไปฟาร์มไงครับ ที่คุยกับสภา แล้วก็ออกไปอะครับ เขาบอกว่าอย่าเปิดหน้าปั๊มว่ะ
พี่แต้อยากเข้าเกงด้วยต้องทำไง
หน้าปั๊มน้ำมันเลยป่ะอะไรอย่างเงี้ย
ผมเข้าใจแต่ผมฟังคุณอย่างเดียวไม่ได้หรอกผมก็ต้องฟังเขาด้วยเข้าใจปะพอถึงเวลา
ครับครับ
ไอ้ตรงเนี้ยคือตรงนั้นจบไปแต่ตรงเนี้ยครับที่ผมจะบอกว่าถ้ามันมีทางแซะทางคำพูดวาจานิดนึงนิดหน่อยแล้วเขาจะเอาเป็นเรื่องอะ
ครับ
มารยาทหน่อยครับแชทไม่เกรงใจพี่ตะหน่อยหรอพ่อ
คือผมบอกเลยว่ามันได้นะ ก็เลยแบบอยากให้ระวังเรื่องคำพูดหน่อยครับ
เออจัง
แม่ไม่สั่งสอนคุณหรอ
เข้าใจนะ
โอ้โห
มันมีเรื่องมีอะไรกันอยู่ก็ต้องเจียมตัวหน่อยส่วนดูเทอร์ครับถ้าเขามี
ครับ
story กันอยู่แล้วเราเข้าไปแซะเข้าไปนู่นนี่นั่นอ่ะคือมันโดนลงโทษนะเข้าใจใช่ปะ
ครับผมครับผม
ส่วนของแหนมก็เหมือนกันครับ
โดนปรับอะครับพวกแบบเนี้ยครับ ถ้าแบบว่า
โอเคไหมแหนม มีอะไรจะเสนออีกไหมครับในการเล่นครั้งนี้
ไอ้เฮียเปียกเดี๋ยวชอบแหลมดีนะไอ้เฮียลุยกะลี
แล้วก็มีแค่นี้ปะ
มีแค่นี้แหละ
ไอเหี้ยเปียกเอดจัดเลย
มีอะไรจะถามอีกไหม
ครับผม
ก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะที่ตอนนี้ที่มันเป็นประเด็นหลักๆเลยนะก็คือ ผมเนี่ยได้ยินมาว่าเนี่ยเสียไม่ได้หรือว่าก็ใครสักฝั่งหนึ่งเนี่ยจะชอบแหลมใส่กันอ่ะ คือแบบชอบแบบขุดเหมืองอยู่ไปต่อยกันหรือขุดเหมืองอยู่แล้วด่ากันอย่างเงี้ย
แกงกู เรื่องคนเมืองผมไปเหมืองเขาก็รู้นะครับ ว่าผมไปเหมืองเงี้ยเขาก็ตามไปแซะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็มีหลักฐาน ผมถ่ายลงทวิตนะครับ
<laughs> หรอ หรอครับคุณพูดมาได้ไงเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็เอ้าแม่พูดมาได้ไงก็ถามหมอก็ได้
อ่า
คุณเข้ามาสองแก๊งคุณมารุมผมอะ
เดี๋ยวผมขอพูดบ้างได้ไหมครับ ผมขอพูดได้ไหมครับ
นายกเขาก็เห็นนะครับ
ผมขอพูดได้ไหมครับ ผมไปเหมืองใช่ไหมครับผมไปโพลแล้วน้องๆคนในแก๊งเขาที่เขายืนโพลกันอยู่ครับเขาแซะผมบอกว่าไอ้แก๊งปั๊มน้ำมันมาไอ้แก๊งสูตรขาวเชาไงครับ
อันนี้
จะให้ผมเงียบได้ตลอดเลยครับ
ไม่ต้องเล่าผมหรอกผมรู้แหละว่าเหตุการณ์เป็นยังไงผมอยู่ไว้ไม่ต้องเล่าอ่ะ
แล้วก็ด่าผมว่าสูบขยะครับผมรู้ไหม
คือ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เรื่องเก่า เรายกเลิกไปแต่
จบไปเลยไม่ต้องมาเล่าผมนะครับผมรู้ว่าใครผิด
หลังจากนี้ถ้ามีการ ต่อยกันเกิดขึ้นหรือว่ามีการแหลมกันเกิดขึ้น
แสดงว่ายอมรับที่จะเล่นนะ
ผมจะถือว่าเริ่ม story เลยนะต่อให้
ใช่
โอเคครับ
SMD มีแหวนแค่5วง คุณก็เล่นได้แค่ 5วงถ้าเกิน
ก็ต้องเล่น 5
ครับ
กว่านั้นตามบทลงโทษนะครับ
ครับผม
พวกเรื้อนเรื้อนใช่ลูกอีชู้ไหมครับพี่พ่อแม่
โอเคไหม
โอ้โห
ไม่สั่งสอน
อย่าพูดอะไรกันที่มันไม่ดีนะครับโอเคไหม
ครับ
ครับผม
เชิญครับ
ขอบคุณมากครับ
เย้ขอบคุณมากครับไปเถอะ ไปไปพาไปเปลี่ยนชุดหน่อยดีสามคนมาอุ้มกันได้ปะ กูแหลมกัน มีรถไหมอ่ะรถผมน้ำมันหมดอ่ะ ฮัลโหลมีรถปะ
พี่ผมไปส่ง
พี่จีมีรถปะเพราะรถผมน้ำมันหมดนะพี่
พี่โหพี่โดนเผาไปเมื่อกี้เองว่ะวิ่งไม่ทันอ่ะดิ
มี ผมมี
ไปเติมปั๊มน้ำมันกันปะเอางั้นเดี๋ยวเข็นได้ปะ
โอเค
<coughs> ไปเติมน้ำมันดีกว่า
พูดของคุณยังแซะอยู่เลยครับ
อะไรครับรถผมน้ำมันหมดคุณเป็นอะไร
มันจะแซดเพื่ออะไรวะ
แซะอะไร
แซะอะไรผม
ดูดิครับสภาเขาต้องแซะผมอยู่
สภาเขาบอกว่าผมรถผมน้ำมันหมดผมถามว่ารถใครมีน้ำมันผมพูดมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้วเขาบอกว่าเขาแซะหรอ เฮ้ย
มันก็ไม่หยุดแต่แบบอย่างเงี้ย
เอ้า
วิ่งออกมาปุ๊บเขาก็รู้ผมยืนอยู่นะครับเขาบอกว่าเอ้ยน้ำมันหมด
รอบนี้ผมไม่ได้ยินอะไรทั้งสองฝ่าย ผมจะไม่สนใจ แต่ถ้าผมได้ยินนะตรงนี้ ผมก็
ไอ้คุณฟังเพลงเปิดรถนะครับ
ไม่รถผมน้ำมันหมดจริง
พี่ ครับเปิดเพลงมากพอแล้วของลิงเอ็กหน่อย
ต้องเบิกรถตรงไหนอ่ะ
เบิกรถต้องใช้ก่อน
ฝั่ง SMD มีรถกลับไหมครับ
ไม่มีครับรถน้ำมันหมดอันนี้ผมพูดจริงๆเขาก็หาว่าผมปั่น
โอเคครับได้
อย่างนี้ถ้าสภาครับสภาผมขอถามหน่อยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมยังแค่พูดแค่ว่ารถผมน้ำมันหมดเขาก็หาว่าผมเสียอย่างนี้มันได้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคืออันนี้คือผมไม่ได้ยินของทั้งสองฝ่ายนะงั้นตรงเนี้ยผมจะไม่ถือความอะไรทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ แยกย้ายด้วยนะครับ
ครับผม
เก๊กอีกที่อ่ะ
แซวเหรอ
เออเขาแซวกูไว้แล้วบอกไม่ได้แซะ
และสรุปจะไปดูนมหนูกูไหมไอ้รู้เถอะ
toxic นะ toxic นะ
อะไรแล้วผมไปดูรถครับคุณเป็นไรเนี่ยคุณไม่รู้เรื่องรถเลยเหรอ
เออคุณเป็นไรอ่ะอะไร
ผมไปดูนมหนูผมก็ผิดเหรอวะ
ได้พูดไม่หยุดไอ้เหี้ย ปะครับปะไป
โอเคSMD คนอาจจะไป
มารีบไปบอกรถเลยมารีบไปบอกรถ
อันเพลงไปครับคุณอันเพลง
เหลือคนหนึ่งอุ้มมาก็ได้ครับ
ไปไหนกัน
ระวังนมหนู
นะมาเมื่อกี้เขา
กดอะไรอะคะ
เจ้าดีครับ
สวัสดีน้อง
สวัสดีครับพี่
ไปไหนกันนะครับพี่
ไป
เพลงรับอุ้มซ้ำหน่อย
โอเคครับ
อันนี้ต๊อตตีจะไปไหนครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปเผารถครับ
แมพรถบัสไอ้ซ้
ฮะตกแมป ซ้ำยังอุ้มอยู่เลยนะ
อุ้มอยู่เลย
ลงจะรถจะ
เดี๋ยวจะถึงแล้วจะถึง
ลงเหรอ
ลงก่อนก็ได้
เดี๋ยวลงแป๊บนะ
เออได้แล้วอุ้มไปเอายังแบบ
โอเค
มันมีที่ฟาร์มหมาแบบน่ารักด้วยอ่ะไหนปะ รถ
ไป
อันนี้ฮุนไดทำไมมันเปื้อนไม่ได้ล้างเหรอครับสภา
ไม่ได้ล้างครับช่วงนี้ใช้ทำงานเยอะครับ
ไปกระลาดกลางได้ไหมครับเพราะว่าไปพาวรถ
จะไปพาวหรือจะไปกระลาดกลางครับ
พาวมันอยู่นู่นตอน
ไม่กระลาดกลางไปกระลาดกลางแล้วกันครับเบิกรถดีกว่า มา5คนผมมา20คนนี่ได้รถโล5คันใช่ไหมเอ้ย4คันใช่ป่ะครับ
ได้รถโล4คันใช่ครับ
เพิ่งได้มาคันหนึ่งอยู่เลยครับ
ก็จริงๆต้องลงรายชื่อแยกนะครับ5คนครับ เชิญครับ
เทคนิคโคราชคณะนครชัยเอ
ขอบคุณครับ ไหนไม่เบิกเดี๋ยวกด F2 กด F2 ดิ ตาเทคนิคโคราชคณะนครชัยแอร์พ่อ
เมื่อวานไม่ได้เก็บอ่ะ
อ่ะลองดูเผื่อบางทีมันเก็บให้ลองดูดิ
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บพี่ลองแล้ว
กด F2 แล้วไงต่อ
เอาเปิดใช้
รถพี่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิด